คุณวิทย์
ฮะ
ดูผมเผ้าลุงลังหน้าตาโทรมหน้าเหมือนหมาง่วงเงี้ย
เป็นผัวเขาไม่ได้วัดกันที่ทรงผม
เพราะว่านี่ความยาวเหรอ
เขาวัดกันที่เมื่อคืนเราทำอะไร
เหรอมีแต่คนด่าว่าฉันน่ะไม่ดูแลเธอเลย
เขาจะได้คิดไงว่าเธอมาเดินกับคนใช้ฉันน่ะเสริมบารมีให้เธอนะเนี่ย
กูอายเขาจบนะ
ไหนว่าจะพามาตัดผมฟรี
ตัดผมฟรีอะไรค่าตัวก็ไม่มี จอดรถพาราเลียมเดินจนเหงื่อแตกแตกยัน แถวบ้านมึงไม่มีให้ตัดใช่ไหม
<laughs> อ่ะไหนว่าจะพาผัวมาตัดผมแล้วนี่ทำอะไรมาออกอีเวนต์เหรอ
ด่าอีพวกนี้สิ
<laughs>
เธอมาขโมยซีนฉันได้ยังไง สวยเกินหน้าเกินตา
อาจารย์คะเขาไม่ได้ขอร่วมเฟรมค่ะ
เซอร์ไพรส์มากเลยน้องมาช่วย
นี่นี่เขาไล่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาขอถ่ายรูปกูแล้วอีเจสมาจากไหนอะ
เสนอหน้าค่ะอยากออกสื่อเข้าใจไหมตกใจมาดามมาได้ยังไงอะเซอร์ไพรส์มากเลยอะ
หน้าตา
เตรียมดอกไม้มาให้เลยอะเสียดายดอกมันไม่มีเอาดอกแดงดีก่อน
มากเลย ขี้ฝุ่นเพียบเลย พี เอ็ม สองจุดห้า ล้วนๆ
แอมไงครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
แล้วให้กูมายืนทำไมอะ
หมายอ่ะนี่ไง นี่ไง
เอาขอไมค์เลยค่ะ
ให้กูมายืนทำไม
นี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่ก็ไม่ให้อยู่แถวบ้านไม่ตัดสารแหน่มาถึงนี่เออไม่ทราบว่าในห้องนี้ใครรู้จักหนูบ้างคะเออส่วนคนที่ไม่ได้ยกมือก็คือไม่รู้จักและไม่ได้ติดตามเชิญออกไปค่ะ ที่พี่เอเชิญมาได้
เชิญได้เหรอไม่ได้เชิญเอากลับ <laughs> อ่าเชิญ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 นับสี่เสร็จแล้วครับหนึ่งข้าง
เออ อ่า
อ่า
ไม่ได้งานละเอียดนะคะลวกๆค่ะ
อ่า อ้าว
แบตเตอรี่เราตัดได้ดี
ตัด ตัดได้ดี
ปัตติเลียนดีแต่คนตัดจะตัด
นี่เมื่อวานไม่ได้บอกอีกนะเมื่อวานบอกจะมาเชียร์
ฮะ เล่นแต่เกมผมไม่ยอมตัด
เนี่ย ขอบใจ MadamPam นะที่มาเนี่ย
ทำไมคะ
อ่ะขอบใจ MadamPam ที่มางานน่ะ
นี่คือแสดงใช่ไหมคะ
กรรไกรเขาคมมากตัดวันนี้นะโดนหูลูกค้าลูกค้ารู้สึกตัวอีกทีพรุ่งนี้
นะคะ อ๋อ อ๋อคุณวิทย์เนี่ยเป็นคนที่ตัดผมยากเพราะว่าเป็นผมแบบว่าแข็งแข็งทื่อๆนะคะ
เออมาดามชอบแข็งแข็ง
เออ
อ่า
อ๋อ
ถ้าไม่แข็งเอาทำไมล่ะ
แล้วขวัญเขาจะ
ไม่รู้จะหล่อขึ้นหรือว่าจะเลวลงนะคะ
มีผมหงอกเส้นหนึ่งแม่จะถอนไหมคะ
อ๋ออย่าค่ะ เราทดสอบก่อนว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อ
ทำไมจ๊ะ โอ้ย
เจ็บไหมคะ
โอ้
เจ็บจ้า
เออซื้อเลย
อ่าถ้าใช้ได้ซื้อเบา
ซื้อเลยฉันเป็น ambassador กรรไกรจากัวแล้วเวลาไปกับเธอจะกินฟรีฉันเป็น ambassador ฟรี
อ่า
ambassador ฟรี คือกินฟรีไงเราได้เป็น
เออ
am แล้วจากนั้นนะครับเราจะทำ
เดี๋ยวหัวกูเหมือนโนบิตะเลย
อ้าวนี่ก็โนบิตะใจแอนชิซุกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวไม่ใช่ชิซุกะสิกลัวเป็นอีใจโก
ครบ แต่เราเก็บกรอบหน้าไว้นะครับกรอบหน้าไม่ต้องตัดนะครับ
เก็บผมหน้าไว้นะคะไม่ต้องตัดค่ะเพราะไม่เหลือแล้วนะ
อ่าข้างๆนะครับอ่าเรา
อ่า ไม่เหลือ เดี๋ยวนะพี่เอ ใครสอนแต่งหน้าให้อะทำไมหน้าเทาจังวันเนี้ย
ไฟมันไม่ได้
อ๋อสวยแพงเป็นแบงค์พัน
แต่งเอง ตังก็ไม่จ่ายตัดก็ตัดฟรีแถมยังมากัด
ค่าตัวหนูเท่าไหร่ถามก่อน
อ่ะฉันให้ค่าตัว
ให้แหกมาจากสวนสยาม
ส่วนแบ่งเธอแค่นี้ก็พอละเออเอาไปนับทองด้วย
ให้เหรียญล้วนคือให้อมนะคะ ทีเจอลูกค้าหน้าใหญ่มากจะได้เอาไป shading
ไหนเจดยังไง
อ่ะเดี๋ยว
ทีเดียวอยู่
โอ้ยน้องน้องแท้ๆ
กวดไม่ต่างกับตัดแถวบ้านเลยนะ
แหมมันเป็นงานโชว์คุณจะอะไรมากมายตังก็ไม่จ่ายนะครับวันก่อนน่ะฉันก็ให้เธอแล้วนะฉันก็แถมให้เธอแล้วนะเธอมาทำเคราตินน่ะฉันก็แถมฟอร์มาลีนให้เธอแล้วนะ
เออ
อุ้ยดีค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณ
ฮะ
MadamPam มาก
ค่ะ
อ๋อไม่ต้องยกมือไหว้แล้วค่ะกองไว้ตรงนั้นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะมีโอกาสนะพี่จะตอบแทนอย่างสาสม
เดี๋ยวนะ ปัดปัดแล้วก็เป่าแล้วก็เซ็ตเถอะค่ะจะได้จบจบสักที
อ่ะเดี๋ยวไปล้างผมนะไปล้างผมงั้นเดี๋ยวขอทางเจ้าของร้านนะครับมามอบให้ด้วยตัวเองเลยดีกว่า
ให้แล้วอย่าเอาคืนนะคะ
อ่ะหยิบได้มาเลยหยิบได้มาเลยตัวหนึ่ง
รู้สึกเซอร์ไพรส์นะคะวันนี้
ค่ะ
ไม่ไม่คิดว่าจะมาที่นี่ในวันนี้ค่ะ
อ่า
ก็ติดตามผลงาน
ค่ะ ก็ไม่จ้างล่ะคะ
ตอนเถียงกับสามีก็สนุกดีนะคะ
สนุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชอบ
อ่ะงั้นเดี๋ยวกูกลับบ้านไปด่าต่อค่ะ
ค่ะ
มีใครเกลียดหนูไหมคะ เออไม่มีใครกล้ายกมือนะคะ
อยากให้มาอีก
อยากให้มาอีกไหม
จ้างสิครับ
ค่ะจ้างค่ะ แท่งใหญ่ได้ใจถนัดมือค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
หนึ่งสองสาม ความผมของแม่เต็มมาก
อ๋อแน่นอนค่ะไม่แน่นไม่ใช่ MadamPam ค่ะ
เฮ้ยข้างบนไม่ได้ดีนะใส่ขี้เลื่อยเอาไว้เยอะ
ไม่ใช่ค่ะตกมอเตอร์ไซค์สมองบวม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเร่งให้นะครับ
ค่ะ รอได้ก็รอรอไม่ได้ก็กลับไปก่อนนะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอ่ะให้ดูก่อนผัวมาดามหล่อขึ้นไหม
เออเออ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ